สวัสดีค่ะ มาเจอกับคุณครูเก๋อีกครั้งนะคะ ในชั่วโมงการเรียนวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง ประโยชน์ของแรงเสียดทาน จากกับแรงเสียดทานไปกันแล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยนะคะ เด็กๆ ยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าแรงเสียดทานคืออะไร ใช่แล้วค่ะ แรงเสียดทานก็คือแรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเอง ซึ่งจะมีทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ รู้ไหมคะว่าแรงเสียดทานนั้นมีประโยชน์อย่างไรในชีวิตประจำวันของเรา วันนี้ครูก็มีกิจกรรมง่ายๆ มาให้นักเรียนได้ดูกัน ไปชมกันเลย
แรงเสียดทานมีประโยชน์หรือไม่ วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม คาดคะเนว่า ถ้ายกขวดที่มีทรายบรรจุอยู่เต็มขวดด้วยมือที่แห้ง และด้วยมือที่เปียกน้ำยาล้างจาน จะยกขวดได้ยากง่ายแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร ยกขวดผิวเรียบที่มีทรายบรรจุอยู่เต็มขวดด้วยมือที่แห้ง จากนั้นจุ่มมือลงไปในน้ำยาล้างจาน แล้วยกขวดอีกครั้ง เปรียบเทียบความยากง่ายในการยกขวดที่มีทรายบรรจุอยู่เต็มขวดด้วยมือที่แห้ง และด้วยมือที่เปียกน้ำยาล้างจาน มือที่แห้งมีแรงเสียดทานระหว่างขวดกับมือมากกว่ามือที่เปียกน้ำยาล้างจาน จึงทำให้ยกขวดได้ง่าย โดยขวดไม่ถลายลงมา
จะเห็นว่าการที่มือของเราแห้งจะสามารถยกขวดน้ำได้ง่าย และใช้แรงน้อยกว่าการที่มือของเราเปียกน้ำสบู่ ซึ่งทำให้เรายกขวดน้ำได้ยาก ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่ามือเรากับขวดน้ำมีแรงเสียดทานน้อยนั่นเอง ยังมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างที่ใช้แรงเสียดทาน แบบที่ต้องเพิ่มแรงเสียดทานและลดแรงเสียดทาน เราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
การลดแรงเสียดทานสามารถทำได้ดังนี้ครับ การใช้น้ำมันหล่อลื่น การใช้ระบบลูกปืน ออกแบบพาหนะให้เพรียวลม ลดแรงเสียดทาน แล้วการเพิ่มแรงเสียดทานล่ะครับ ต้องทำอย่างไร การเพิ่มแรงเสียดทานสามารถทำได้ดังนี้ครับ ยางรถยนต์มีดอกยางเป็นลวดลาย เพื่อเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างล้อกับถนนทำให้รถยนต์เกาะถนนได้ดี การหยุดรถต้องเพิ่มแรงเสียดทานที่เบรกเพื่อหยุดหรือทำให้รถวิ่งช้าลง บริเวณพื้นรองเท้าต้องมีลวดลายเพื่อเพิ่มแรงเสียดทานทำให้เวลาเดินไม่ลื่นหกล้มได้ง่าย การปูพื้นห้องน้ำควรใช้กระเบื้องที่มีผิวขรุขระ เพื่อช่วยเพิ่มแรงเสียดทานเวลาเปียกน้ำจะได้ไม่ลื่นล้มนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆหลังจากได้ดูการทดลองเมื่อสักครู่ทำให้น้องๆเข้าใจถึงความหมายของแรงเสียดทานมากขึ้นไหมครับและก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้พี่จะบอกถึงประโยชน์ของแรงเสียดทานที่เราได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันให้น้องๆได้ทราบกันนะครับ ในชีวิตประจำวันของคนเรา มีกิจกรรมมากมายที่มีความสัมพันธ์กับแรงเสียดทานอยู่เสมอ เช่น การเดิน การปั่นจักรยาน การสร้างอุปกรณ์ต่างๆเพื่อใช้ในการดำเนินชีวิต เช่น รองเท้าที่มีปุ่มยางสามารถเกาะพื้นถนนได้ดี สร้างยางของล้อรถที่มีดอกยางเพื่อเกาะถนนดีป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ มีเบรกรถจักรยานเพื่อหยุดการเคลื่อนที่ของรถเป็นต้นครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆหลังจากที่พี่อธิบายเรื่องแรงเสียดทานให้ฟัง น้องๆพอจะเข้าใจกันหรือเปล่าครับ เข้าใจแล้วครับขอบคุณดร.ปราดมากนะครับ พูดไปมากมายตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาช่วยกันสรุปเนื้อหาที่เรียนในวันนี้กันแล้วครับสรุปแรงเสียดทานคือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุซึ่งเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ เกิดขึ้นทั้งวัตถุที่เคลื่อนที่และไม่เคลื่อนที่ และจะมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุเสมอ ปัจจัยที่ทำให้ทราบถึงค่าหรือขนาดของแรงเสียดทานมี2ปัจจัยคือ ลักษณะพื้นผิวสัมผัส น้ำหนักหรือแรงกดของวัตถุที่กดลงบนพื้น เป็นยังไงบ้างครับน้องๆหลังจากที่ได้เรียนเรื่องแรงเสียดทานและการเคลื่อนที่ของวัตถุกันไปแล้ว น้องๆสนุกกันไหมครับ คาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้นน้องๆอย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเอาไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ
เด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอจบแล้วครูเก๋ก็มีกิจกรรมมาทายเด็กๆว่ากิจกรรมใดเป็นการเพิ่มแรงเสียดทาน กิจกรรมใดเป็นการลดแรงเสียดทาน ครูจะจับเวลา 5 วินาที นักเรียนลองทายให้ทันนะคะ เริ่มกันเลย รอยหยักบนฝาขวดน้ำ เป็นกิจกรรมเพิ่มแรงเสียดทานค่ะ บนขอบบันได เป็นกิจกรรมเพิ่มแรงเสียดทานค่ะ พื้นรองเท้าและดอกยางรถยนต์ เป็นกิจกรรมเพิ่มแรงเสียดทานค่ะ การหยอดน้ำมันหล่อลื่น เป็นกิจกรรมลดแรงเสียดทานค่ะ การใช้ผ้ารองขณะเข็นกล่อง เป็นกิจกรรมลดแรงเสียดทานค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำทันไหมเอ่ย สรุปกิจกรรมนะคะ การเพิ่มหรือลดแรงเสียดทานสามารถนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ กิจกรรมบางกิจกรรมจำเป็นต้องเพิ่มแรงเสียดทานให้มากขึ้น เพื่อให้ทำกิจกรรมง่ายขึ้น แต่กิจกรรมบางกิจกรรมจำเป็นต้องลดแรงเสียดทาน เพื่อให้ใช้แรงน้อยลง คุณครูจะส่งแบบฝึกหัดไปหลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอจบแล้ว แล้วเจอกันครั้งหน้าในเนื้อหาถัดไป สวัสดีค่ะ